สวัสดีครับ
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 วันนี้ก็กลับมาพบกันตอนเย็นๆนะครับคุณผู้ชมอยู่กับผมและน้องๆนะครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมาชวนทุกคนนะฮะกินกุ้งด้วยกัน วันนี้มีกุ้งสองแบบสองอย่างด้วยกัน วันนี้มีกุ้งมังกรแล้วก็กุ้งไข่นะครับคุณผู้ชม วี เอส กุ้งมังกรกับกุ้งไข่อันไหนอร่อยกว่ากันอืม
อ๋อ พี่เกมจะทำวี เอส ใช่ไหม
โอเคไหมครับ
อร่อยทั้งคู่
วันนี้ ย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ส่วนผมเนี่ยผมชอบกินไข่กุ้งมากกว่านะครับ นี่ฮะทุกคน ชอบมาก
ไข่กับมันนะพี่เกม
ใช่ มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับกำลังร้อนๆนะฮะ กินกับซีฟู้ดนะครับผม
แซ่บ
คนละตัวจัดเลย แต่ตอนนี้พี่ขอจัดกุ้งนี่ก่อน กินไข่
ของของอร่อยไว้กินทีหลัง
ๆเฮ้
<laughs> ของหายากไปกินทีหลังเนาะ
ย
ตัวนี้ โอ้โห กุ้งมังกรก็หายากอยู่บ้านเราอ่ะ
ว่ากว่าจะได้กินทีนึงนี่ก็นานนะ
ใช่ นานครับกว่าจะแม่ค้าจะมาขายทีนึง เพราะว่ามันไม่ได้หาง่ายเนาะ แต่กุ้ง กุ้งไข่กุ้งแบบนี้เรากินได้ทุกวัน เพราะมีขายทุกวันไง อื้อหือ
กินไข่ก่อน
กินไข่ก่อน ไข่อร่อยเนาะ
ใช่ <coughs>
มาครับคุณผู้ชม กินกุ้งด้วยกันครับ บรรยากาศเย็นๆ ฝนจะตกจะตก
ฝนตก
พี่เกมเป็นอะไรพูดแปลก
<laughs> อื้อหือ ได้กินของอร่อยไง
ๆอืม
ก็เลยพูดแปลกๆนิดนึง
ดูร้านหลาอ่ะวันเนี้ย
อื้อหือ น้ำจิ้มแบบแซ่บๆเลยครับคุณผู้ชม
โอ้มัน
มาถึงได้เวลากินกับ กินกุ้งมังกรแล้ว
กุ้งไซส์บิ๊กเบิ้ม
ใช่ อุ้ยหัวก็มีเนื้อนี่ครับคุณผู้ชม เอาหัวเก็บไว้ก่อน
อืม
นี่
ขโมย
ไม่ได้เอาไกลมาตัดด้วยน้องมิก ทำไงเนี่ย
แงะครับผม
ฮะ
แงะ
เนี่ยจะได้อ่ะ
ยังใช้ความสามารถ
อืมครับสามารถ อือ
บีบหลังมันไหมพี่เกม
ฮะมีหลัง
จับจับจับมาข้างบีบเอองั้นได้ไหม เหมือนก้างอ่ะ ได้ไหมเฮ้ยได้ด้วย
โอเคเลย โอ้โห ทุกคน เนื้อแบบ เด้งๆเลยครับ เนื้อแบบตันมาก
สีสวยมากเลย
นี่ดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
อยากกินบ้างแล้วอ่ะ
เรากำลังอุ่นอูอินกับกิ้งกุ้งกิ้ง
ใช่เรากำลังอินกับไอ้ไข่มันใช่กำลังชอบไข่
กิ้งอะ กุ้งไข่
อืม
ตอนนี้ไข่เต็มมือผมละ
กำลัง อินกับการแกะกุ้งมังกรืเลย
อ ม
นี่ครับคุณผู้ชม เนื้อกุ้งมังกรแบบเด้งๆ
วัน
จิ้มกับซีฟู้ด
ขาวแบบขาวมาก
วันนี้พี่เกมให้กินกุ้งแบบเต็มๆแล้วไม่มีผักให้ด้วย
ใช่ นี่ อื้อหือ
นั่นแหละสุดยอดเมนู
ขอนะครับหนึ่งคำ
เอาเลยพี่เกม อืม
อื้อหื อือหือ
อยากกินบ้างแล้วอ่ะ
ดูไข่
เนื้อมันมัน มันหอม
มัน อุ้ยพี่เกม ข้างในมีเนื้อเหรอ เยอะมากเลย
ไข่
มีไข่
ไข่เหรอไข่หรือมัน
มัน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 
มัน ลองชิม ลองชิม
นี่นี่นี่ตรงนี้
มันสดมากครับ แล้วมันมีรสชาติที่หอม หวาน หนึบ แน่น กรึบ กรอบ
หนึบแน่นกรึบกรอบมาครบเลย
เอาทุกอย่างอ่ะ
มาครบมาครบเลยวันเนี้ย เนี่ย โห
โอ้พี่เกม
อื้อหือ
มันมาก เฮ้ยแกะมันกลางได้เลย
อืม
บีบหลังมัน
โอ้เสียงเคี้ยวดังงึดงึดเลย
เคี้ยวมันเลยเนาะ โอ้โห
อืม
อืม
แกะได้ไหม
แกะได้แกะได้
แบบสดมากเลยครับคุณผู้ชม แล้วมันเนื้อมันอร่อยมาก
มีมันด้วยพี่เกม
มันหัวมันใช่
นี่นี่หัวมีมันเต็มเลย
ในหัวมันมีมันอยู่ อื้อหือ
ไปแกะง่ายเนี่ยผมว่า บีบตรงนี้ไม่ให้แตก
โอ้มัน ของผมก็มีมันนี่
โอ้โหเนื้อ
อื้อหือ
สุดยอด
กิน อ่า กุ้งมังกรนะครับผม ตัวร้อยกว่าบาท อ่า กับกุ้งอะไรอะ
เอ้ยล็อบสเตอร์
กุ้งล็อบสเตอร์นะครับผม ผมขอกินกุ้งมังกรแบบนี้ดีกว่าครับ
อร่อยแล้วก็
กุ้งล็อบสเตอร์ตัวหนึ่งตกอยู่ห้าร้อยหกร้อยบาท ก็ได้กินกุ้งมังกรถึงสามถึงสี่ตัวเลยนะครับ
เนื้อมัน เนื้อมันมีไม่ค่อยเยอะกุ้งล็อบสเตอร์
แล้วอันนี้อร่อยมากกว่า
สดกว่าด้วย
มันสดกว่า หวานกว่าอีก
โหดูสิ ดูมันสิ
อยากกินที่ว่าผ่าผ่าหลังแล้วก็ใส่ชีสเหมือนเหมือนรอบที่แล้วอ่ะพี่เกม
โอ้โห
อันนั้นมันต้องกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่
ไม่ไม่หมายถึงกุ้งเนี่ยกุ้งมังกรเนี่ย
อ๋อ กุ้งมังกรใช่ไหม มันต้องตัวใหญ่ๆใช่
ที่เรากินกันที่เราทำกันสองตัว
อันนี้ มีไซส์นี้ไซส์เดียววันนี้
ใช่ไงไม่มี
ไซส์ใหญ่ไม่มี ไซส์ใหญ่ต้องสั่ง
เอาใหญ่สักสิบโลมีไหมพี่เกม
อื้อหือ
สิบโล
ไม่มีครับ แต่ตังค์ไม่มีจ่ายเขา
<laughs>
<laughs>
โห นี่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 
อื้อหือ เอาลองชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจุจ้วงก่อน
อื้อหือ อืม ของเราหมดแล้วด้วยอ่ะอื้อหือ
อื ม
อืม
โอ้กั้ง
มันแบบว่าหนึบมากเลยอะ
ชัด
เออ รสชาติเป็นไง
อร่อย
หวาน
หวานมัน
สุดยอด
ชุ่มฉ่ำนุ่มชุ่มฉ่ำ
บอกแล้วพี่ถึงพูดมาหมดครบทุกอย่างอ่ะ
อืม
ๆอือหือ
อืม
รู้สึกว่ามันจะแตกต่างจากเนื้อกุ้งอันนี้นะ
แตกต่างมาก คนละชั้นเลย
อันนี้พรีเมียม
อืม ยิ่งโตยิ่งอร่อย ยิ่งตัวใหญ่อ่ะ
อืมมันได้กินเนื้อแบบ
ใช่ถ้ากินสดๆแบบบอกอร่อยมาก
ถ้ายิ่งอยู่ทะเลเนาะ มันแบบ
โอ้โหเนี่ย
เขาบอกเขาเขามีการกินเลือดกุ้งมังกรด้วยใช่ไหมครับทุกคน เนาะ เห็นเขากินเลือดกุ้งมังกรอ่ะ
มันจะ เขาจะใส่กับโซดาไหมพี่เกม
อือฮึ ใช่
อืม
หวานหอม กรุบกรอบ
ใช่ <laughs>
นุ่มมาก
ไม่อยากจิ้มเยอะเสียรสชาติ จิ้มนิดหน่อย <laughs> อืม
ว้าว ผมเนื้อยังไม่หมดนี่ นี่ อื้อหือ อย่าแย่งอย่าแย่ง
โอเค
อืมเว้ยหล่นไปแล้ว เก็บหัวไว้กินทีหลังดีกว่า มาเดี๋ยวเรากินกุ้งนิกต่อครับคุณผู้ชม กุ้งอร่อยหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อู้เนื้อเยอะมาก
ไม่ต้องสงสัยทำไมผมไม่พูดอ่ะตอนนี้เหงื่อเต็มตัวแล้วครับ
เผ็ดน้ำจิ้มเหมือนกัน
ฮะ
ใช่
<laughs>
พี่ไม่เกลียด โอ้โหพี่เกม มันมีเนื้ออยู่ข้างในจริงด้วย
โอ้ดูไข่สดครับผม
อืม
สุดยอด น้ำจิ้มก็เด็ดมากครับวันนี้ ตกลงว่าจะชอบกินไข่กุ้งกันหมดแล้วนะเนี่ย
อืม
<laughs> กุ้งไข่เต็มเลยวันนี้ จัดเต็มเต็มเลย ว่าไปก็ไม่ได้กินกุ้งเผานานแล้วนะครับทุกคน ก็มีเพื่อนๆน้องๆนะครับ ขอมาให้กินกุ้งเผาแล้วนะ วันนี้ก็จัดให้แล้วนะครับ
อ๋อเผ็ดอ่า
พี่เกมทำเองมันอ่ะน้ำจิ้ม
ซื้อครับ ทำไม่ทันครับทุกคน
แซ่บมากเลยอะ
บวกกับขี้เกียจด้วยใช่ไหม พี่เกม
อืม
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาครับ ไหนจะ โอ้โห ผมทำหลายอย่างอ่ะทุกคน
ก็อันนี้เดี๋ยวฝนมันตกอีก
นี่แหละบอกแล้วอย่าไปทำธุรกิจพันล้านพี่เกมอ่ะ
ไข่
กินแต่ไข่ละ
โหแต่ไข่เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ไข่เยอะมาก
พันกว่าชีวิต
นี่ แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มพริกเยอะๆแบบนี้ อร่อย
โอ้มัน อืม
อื้อหือ ไข่กุ้ง อื้อหือ หวานมาก เอาเร็ว รีบกินครับ เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว ฝนบ้านเราชอบตกตอนเย็นๆนะครับคุณผู้ชมเนาะเย็นๆแล้วมืดมาแล้วครับจะตก
ใช่
เหมือนเหมือนรู้เวลา
เย็นๆปุ๊บเรากินอิ่มปุ๊บเราจะนอนเลย
<laughs> เมื่อวานก็เย็นๆปุ๊บตกนะครับผมตกตลอดเลย
จะออกกำลังกายก็ <laughs> กลางฝนเลยครับ
เมื่อวาน
เล่นแบดกลางฝนเลยเมื่อวานอ่ะ
โอ้ย
อืม
เนื้อเริ่มไม่อร่อยละอร่อยไข่แทน
ไข่กุ้ง ไข่ไข่หล่นนะ
อยู่ฝั่งเสียก็ไข่เสียไง
เอา อีกคนละตัวสองตัวครับ จะหมดแล้ว
ไปออกกำลังกายต่อไหมพี่เกม
ใช่เดี๋ยวออกกำลังกายต่อครับทุกคน
ว่าเรากลัวฝนตกไง
นี่แดดออกแล้วครับตอนนี้แดดออกแล้ว
อ๋อตอนนี้
น่าจะไม่ตกเย็นนี้ เพราะพี่แก้ผ้าปักตะไคร้ไง
มา
พี่เกมยังบริสุทธิ์เหรอ
ไว้ก็เดี๋ยว
<laughs> ผมไปชื่อ อู้ มัน
พี่ไม่เห็นเจอเลยมันอย่างเนี้ย
ฮะ พี่เกมโชคไม่ดีไง
เนี่ยไม่มี
ฟินมาก ไข่ ไข่แก่ไหมเนี่ยพี่เกม เป็นไง
ไม่รู้ครับมันหนวดงอกยังอะ
พี่เกมไล่กัน
ไม่รู้อะ <laughs> ดูไม่ออก ไข่งอก
มันวะ มัน
เออ
<laughs> ไข่งอกเหมือนจะได้
อืม
ไข่งอก
<laughs> พูดไปงี้แหละ
ไข่งอก
สีดำนั้นเป็นเป็นกุ้งเลยนะ
อืมไม่เป็นไรกินได้
น่ะฮะ ตัวกุ้งเรา
กี่พันกี่แสนตัวเนี่ยพี่
ถามถามแม่เขา
อืมมีลูกกี่ตัวฮะ
อืมแม่ อืม
เดี๋ยวผมจะลงทุนเลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์นะทุกคน
เอาอีกแล้ว
อืม เจอการใหญ่
<laughs> ต้องไปมันกินหมด
ลงเปิดเปิดธุรกิจใหญ่ไง
อ่ะ
แม่ก็กุ้งกุ้งแม่น้ำอะ เลี้ยงกุ้งแม่น้ำ
โอ้ยข้างในมีไข่ มัน
ลงทุนสักยี่สิบล้านอะไรเงี้ยพี่เกม
ตื่นตื่น <coughs> โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็เหลือแต่หัวเลยครับทุกคน เหลือกุ้งมังกรด้วยหัวกุ้งมังกรเดี๋ยวเราจะไปกินกันต่อนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่ไงไม่มีอะไรตัด
มีเนื้อมีเนื้อ
เราต้องใช้กรรไกรตัดนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปกินต่อนะครับผมวันนี้ก็ชวนทุกคนนะครับมากินกุ้งเผาด้วยกันมีสองกุ้งนะครับกุ้งอ่ามังกรแล้วก็กุ้งไข่นะครับผมอร่อยมากนะครับผมถูกปากมากเลยนะครับแล้วก็มีเพื่อนขอกันมาด้วยนะฮะก็จัดให้ตามขอแล้วนะฮะคลิปนี้ผมกับน้องๆก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็น้องๆด้วยนะครับและพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กุ้งกุ้งมังกรพ่นไฟได้ไหมพี่เกม
ได้ดิ
ได้ครับ <laughs> ได้
เห็นไหม
โอ้
โอ้ย
ย